นะฮะมีไข่มีเสบียงพร้อมนะฮะ ที่เหลือก็เหลือแต่ปลาครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งหาปลาก่อน เดี๋ยวจะเอา ไข่ ห้อยไว้ก่อน โอเค โอเคเดี๋ยวเอาน้ำขาวให้พี่เขาก่อน หาปลา <laughs> โอ้ปลาเยอะปลาเยอะ โอ้ ปลา ดูครับปลา ปลาตัวเยอะ เยอะจริงนะฮะ แต่ว่าปัญหาก็คือเรามาอยู่ตรง ที่ดูดน้ำของเขานะถ้าเราไปจับปลาเดี๋ยวมันจะ ทำให้น้ำของเขาขุ่นหรือเปล่านะฮะ ดูครับ ทุกคนเห็นไหมครับปลา ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะ โอเค ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งหาปลาของเรานะครับ ก็ ทั้งเส้นทั้งสาย โอเคเดี๋ยวเราไป รอ เพื่อนๆก่อน
ประมาณ จากลงเฉียงไป
คน เมื่อกี้ผมลงไปรอบนึงแล้วเห็นปลาเยอะมากเลยก็เลยขึ้นกลับมาเอากล้อง โอ้ ต้นไม้ทิ่มเท้า ไม่เป็นไรเรื่องยังไม่ไหล
เอ้า ผมก็ปล่อยให้พี่เลย
เดี๋ยวเราเอาปลาก่อน
นี่ยังเบิร์น
ตัวใหญ่ แน่นอนครับวันนี้
เออปลาหลายตัวแน่นอน
เอากระสอบมาพร้อมไม่ต้องกลัวครับ
ยังไงวะ
ไม่ต้องเอาเบ็ดไม่ต้องเอาอะไร เอาตะไคร่ เอาตะไคร่นี่แหละ ได้ปลาแน่นอน
ใช่พูดถึงทางพ่อ
ปล่อยมองผิดทางบ่
การเมียนอยู่
ปลาชนขา ปลาตัวใหญ่
ปลาอะไรวะ
พี่น้องครับ เห็นปลาไหมครับ น้ำขุ่นเหลือเกิน
งูเหลือมหรือเปล่า
กูบ่เข้าใจ
กูก็บ่เข้าใจ
เอานั่นมา
เอา
โอ้อันนี้ได้กินแน่นอน ได้ปลาตัวเยอะ
อันนี้อย่าพลาดกันแล้วกันครับ
อันนี้ได้ปลาตัวใหญ่แน่นอน
พี่ดูก่อนนะเดี๋ยวเพื่อบุญจะว่าพี่ใส่ไม่ถูกทางอีกเอา
อันนี้ได้ปลาตัวใหญ่แน่นอน พี่เหยียบตรงนั้นระวังนะมันมีอะไรอยู่ข้างล่าง ผมเหยียบ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร พยายามไม่ออกไปแล้วนะออกไปเดี๋ยวไม่กล้าลงมา โอ้อันนี้ได้แน่นอนนะเนี่ย ดูสภาพแล้ว
เดี๋ยวเราต้องดูดีก่อนนะ
เอามันติดปลาแล้วพี่
ติดดิ
เสียยัง
ติดแล้วเหมือนมัน
มึง
ชนแล้วนะ
ยกดูดิ นั่นไง
นี่ไงอ้าวได้แล้วพี่น้อง
เออ
เอาไปย่างก่อนเอาไปย่างก่อน
<laughs>
จับได้ไหมพี่มันบาดมือไหมครับ
เอาก็จับไปเลย
เอาบางตัวมันบาด
ฮะ โอ้
ได้แล้วได้แล้วมาเอาปลาเลยพี่
ด่างบดีครับด่างบดี
ว้าเฮ้ยพี่น้องได้ปลาแล้ว
จะแม่งหลุด
ตัวใหญ่อยู่นะ
ปลดเป็นหรอ จับหัวแล้วก็ลูดอันนั้นออกด้านหางมันเออ
ว้าเห็นมันชนอยู่ตึ๊บ ว้าเอาไปย่างรอเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไปย่างรอหน่อย
ถ้าเอาขึ้นมาเร็วๆมันจะตาย
ดูจับไว้เอา
เอามีใคร
เดี๋ยว มาโยนนะ แม่นๆหน่อย
อ้าวเข้าหลุมซะด้วย
เอาจับไว้ ทุกครั้งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลย
ได้แล้ว
มันโดนก่อนนะ
เฮ้ยใส่กันไปนู่นนี่
บัว น้ำเลิกอันใด
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฟังใดเลิก
ฮะ ว่านู่นน่ะลึก
ดูนะดูนะเดี๋ยวมันจะชนอีก
ไอ้ SATO มึงไปยืนตรงนี้ดูหน่อยฝูงปลาเห็นไหมน่ะอุ้ย
เดี๋ยวกูยังเจ้าตัวอยู่นี่เหรอ
เออใส่ไปนู่นก่อนนู่น กูเห็นปลาละ
เดี๋ยว
ไอ้นู่นเร็วๆนู่นฝูงปลาอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมา แกเย็น เอา
สถานการณ์ไม่ค่อยดี ต้องจับสองรอบหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ออก
อ้าวผมต้องจับสองรอบ
โอ้เห็นไหมมึงเห็นปลาไหมล่ะ
เออ
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็วไอ้ SATO เออไปหามึงแล้วปลาไปหามึงแล้ว
นี่มันโอ้น้ำก็ขึ้นแต่ว่า
พอไอ้ SATO มึงเดินไปนู่นไอ้นู่นพอแล้วตัวนี้มันตื้นแล้ว SATO เดินไปเดินไปเลยเดินไปไกล ไอ้นู่นยืนอยู่ยืนอยู่เฉย SATO เดินดึงไป เออต้องให้โฟร์แมนคุมให้พวกมึงเนี่ย อีกไปอีก SATO เดินไปเรื่อย
เดี๋ยว
ไปเดินไป
เดินไปนู่นเลยไปเชียโต้เดินไป อันนี้น้ำมันไม่ลึกแล้ว เดินไปเลยเรื่อยๆเดี๋ยว มันขึ้นมาก่อนปล่อยมันก่อน
ตียัง
เอา เออมันก็จับมาดิ
ทูเบอร์ปลดปลาเป็นโมโน่ทัวส่งพยานปลาเลยตัว
คือนั่น
มันกัดไหมพี่มันตำไหมจังวะ
ว่าปลดปลาเป็นพี่ ปนินวะมัน
บันบัง
จับหัวจับหัว
ปลดปลาเป็น
มึงรีบจับดิมันหลุด มึงยืนดูอยู่ได้
ไอ้ยูทูบเบอร์
ได้ปลาแล้วพี่น้องเลย
ยูทูบเบอร์ปลดปลาเป็น
เดี๋ยวถ้าหลุดกูจะให้มึงดำน้ำตามจับมันนะตัวเนี้ย
ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวปล่อยมันวิ่งก่อน
เอามึงไม่ทำปังได้ดีๆอ่ะ
ฮะ
ก็น่ะดึงไปขวางไว้ฝั่งนู้นไปแล้วเนี่ยฝั่งเนี่ย
โอ้ยเสียกูแล้วเปลี่ยน
ตะข่ายมันกว้างเกิน
ตะไคร่มัน
4-5 ตัวรุดมาเลยนะ
มันห่าง อันนั้นมันทีนะมันเลยติดลายปลามันตัวพวกใหญ่
3 เซนครึ่ง4 เซนเนี่ย
อันนี้8 เซนมาเลยนี่